รอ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 
อืม
บาน
เยอะจัง
ลงข้างล่าง
ไม่เอามั้ง
นี่ตรงเนี้ยว่าง
อุ้ยไอ้เฮียลูกซอง
ๆตัวแรกของเซิร์ฟ
ไอ้สัตว์เอ้ย กูหยิบกลได้แม่งหยิบลูกซองไอ้ควย พี่ระวังนะวิ่งว่อนเลยนะแถวนั้นนะ
ได้ยินละ
บอกคำตัว มาแล้ว อ้าว โอ้โหเป็นไงว่อนไหม
เฮ้ยมันน็อกตัวหนึ่งอ่ะซ้ำมาหน่อยดิ
ตัว
ไม่รู้ว่าพวกกูได้ยินหรือเปล่า
ตรงนี้มีตัว
ตรงมักเหลืองอ่ะซ้ำมาหน่อย
หลังกำแพง
ไม่ถึงหรอก ยิงเลย เจอเลย
อยู่ปะวะไม่อยู่มั้ง
เจอเลย
ตามไปไหนแล้ววะ
จุบเสร็จแล้ว
อ้าว
อุ้ย
อุ้ยขิงได้อยู่
อุ้ย
เรียบร้อยขิงได้อยู่
แย่ปาดคอด้วย
โคตรเหี้ย แม่งคงเห็นละ
ไอ้เหี้ยเลยดูเลือดกระฉูดดิ
เฮ้ยพี่อู๋ใช้แค่ปืนเดียวก็จัดว่ะเฮ้ย
เขาเขาไม่สับเขาไม่กด R
<laughs> ต้องเอาให้ชัวร์ก่อนเลย
มึงชอบมึงชอบชักแม็กอะ
มือลั่นเว้ยแช็คแม็กดรอปเนี่ย
กินให้เบาหวานขึ้น
เหินขึ้นคอแล้วมั้ง
ใช่อ่ะ เฮ้ยมีมันมีอ่ะเหมือนเมื่อก่อน
เฮ้ย
ต้องการกระสุนลูกต่อนี่นะ เอาลูกต่อกูหล่นน่ะ
อุ้ยเฮียเอเคทอง
ลูกต่อหล่นไปไหนวะ
เอทองโคตรสวยศพนู้นเปล่าศพขวา เอเคทองโคตรสวยเลยเฮีย
ขวากับซ้าย
ซ้ายอย่างเดียวไม่มีขวา
เอ้ยเอ้า
เพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ยิง
มีอีกนะ
ร้อย
เล็งอยู่นะ
แสดงว่ามีอีกตัวหนึ่ง ซ้าย
ก็มาดิครับเหมือนล่อไอ้
ตัวหนึ่ง
น็อก
เวน
อุ้ย
อืม
โถมโถมโถม
เฮียตายด้วยระเบิดขวด
ตาย
มันมันมีตัวล็อกอีกนะ
Oh my God!
หกตัวอ้าวสองคิวเลยเหรอวะหกคิวได้แบบ
อ้าว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยวิ่งโลกกันดิ
ไม่ไม่มันมีตัวน็อกอยู่ มันเหลือตัวหนึ่ง
ตัวที่ยิงพี่ล่าสุดเหรอ
อืม เสียง
ชาร์จเลยปืนเราได้เปรียบ
โอ้โห หล่นเลยเฮียโดนนะอนาถ
แม่งโคตรมันเลยว่ะเจ็ดตัว
อารมณ์กับผมเมื่อวานแหละแปดตัว อารมณ์เดียวกัน
มันต้องไปให้สุดแล้วมั้ง
ไปอยู่ที่ใจเลขห้าก็มี
ทำไม ทำไมมันโหดคนละตากันวะทำไมมันไม่โหดกันทั้งหมดเลยสองคน
อุ้ย airdrop airdrop
ฝากไว้ให้คิด
แม่ของโคตรเยอะเลยว่ะ
ไม่รู้
ก
ไม่รู้ว่าไดู้
อ่ะ
ไม่รู้ว่าได้ยินคุณหรือเปล่า
ไม่น่าจะได้ยินเท่าไหร่หรอก
<laughs> เสียงรอสาย
ขอบวกได้ปะเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าได้ยินกูหรือเปล่า
บวกเลย แม็กเทพโคตรเยอะเลยปืนกูทนายไม่มี
สุดลูกซองแม่เขาไปเอาเขาไปเอาอ่ะ
มีที่ไหนอะ
มี
ไหนวะเอา กินน้ำย้อมใจก่อนไหม
ตานี้มันตาของเขาว่ะมาเขามาเอาเฮ้ย
ทำอะไรก็รีบทำเถอะ
นอกวงด้วย ไม่กลัวให้อยู่นอกวง
เล่นเลยไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอได้
เออ
แม่งอยู่เมืองนู้นเนี่ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นเลยเล่นเลย
มันต้องวิ่งผ่านตัวนี้
เล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องรีบ
นะก็ไม่รีบไงเห็นบ้าเห็นรีบตรงไหนเนี่ย กูดูเหมือนคนรีบเล่นนะเนี่ย
ปลาท่องโกยังไม่รู้อีก
ผีหลอก
พอดี
เดี๋ยววิ่งหาเลยนะ
กูเล่นอีกทีเผื่อมีคนรู้ปาต้องโก อ้าวเงียบพวกกู
เฮ้ยเจอแล้ว
อะไรวะปาต้องโกะอะ
ปาชด
อ๋อ <laughs> ปากชั่ว
เฮ้ยเผื่อข้างบนหน่อยดิสองมิลเลียม
อุ้ยเอ้า เอ้าเอ้าเอ้าทำอะไรวะน่ะเอ้า
เผื่อสองมิลเลียมปาดขวาลมซ้ายสามสิบองศา
ผีหลอก ถ้าในเมืองยังไม่ออกมาเลยนะไอ้เหี้ย
บวกเลย วิ่งไปบวกเลย เราสู้ได้อยู่แล้ว เรามีตะเกาะสามหมวกสาม
โอ้ผีหลอกแค่วิ่งมาตายไวอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยไออู่ไปก่อนผี
เออเฮียคิวตัวแรกของเซิร์ฟเลยสัตว์
เฮ้ย อีกสิบสองตัวเอง
ลุยเลยรออะไรอ่ะคนยิงเลย
เออ คีนั่นยังไม่ออกมาเลยในเมืองเนี้ย
ออกมาแล้วมันตายโซน
ยังไม่อยู่ในนั้นอยู่ เหลือสิบตัวว่ะ
ข้างหน้า
มีคนสองครั้ง
เท่าเท่ากับว่าสองตี้ถูกปะ ก็เหลืออีกตี้หนึ่ง
นี่เปล่า ผีหลอกอีกแล้วน่ะ ได้ยินเสียงมันยิงปุ๊กปุ๊กปุ๊กไกลๆเนาะ
ยอมใจนะยอมใจ
อะไรวะ เติมยังไม่นี่เลยเติมอีกแล้ว
โอ้โหยังเยอะอ่ะมีมาเยอะอ่ะ
เหลือให้คนอื่นเขากินบ้าง นั่นแหละ
เย้
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ถ้าพี่ยิงอ่ะมันจะมาโหมเลยพี่อ่ะ
ไปไหนแล้ววะ ดูนู่นอีกมันเป็นสองตี้
เฮ้ย เขาไม่เอาเลย
ผีหลอกว่าโอ้
เข้าไปเอาเลย
เฮ้ย ข้างล่างข้างล่าง
มีลูกซอง
ไปบวกกัน
ข้างล่างเอส
จัดไป
แอล อาร์
ไปบวกกันไป
ข้างล่าง เอส แอล อาร์ นะ พี่พี่เข้าไปตรงนั้นอะ เอส แอล อาร์ มันยิงอยู่
กูต้องเอากูต้องเอาทาง เอส แอล อาร์ ก่อนนะ
ก็ใช่อะดิ ไม่เชื่อผีอีกแล้ว ไม่ใช่สายอีกแล้วอยู่ๆเออน่ะ
นู่นนู่น
สโคปสามนี้ไม่ใส่
เอาไม่ได้ไม่ได้
เพิ่งยิง
มีตัวใกล้อยู่ ไอ้เชี่ยกูหาไม่เจอเมื่อกี้